สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่าอีกแล้วนะคะทำ fish and chips นะคะปลาชุบแป้งทอดนะคะ เขาก็บอกปลาฉลามนะแต่ flake อะค่ะเขาเรียก flake เนาะปลาของออสเตรเลียเองที่นี่เขาเรียกนะคะ นี่ค่ะก็คือแป้งผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ พอล่าใช้แป้งที่เขาสำเร็จรูปมาแล้วผสมน้ำนะคะก็จะคลุกกับแป้งมันธรรมดานะคะด้วยนะคะ ก่อนก่อนชุบแป้งที่เป็นน้ำนะเพื่อนพอล่าก็จะชุบแป้งก่อนนะทาแป้งให้ปลาก่อนนะคะ ง่ายๆแบบนี้แหละพอล่าก็จะทาแป้งก่อน เพื่อเพื่อเพิ่มความกรอบของปลานะคะเพื่อนนะคะ พอล่าก็คลุกให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะกับแป้งนะคะเดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะ ใช้ไฟร้อนนะเพื่อนนะไฟแรงอ่ะไฟร้อนแรง ก็ไม่ต้องแรงมากนะคะ <laughs> แรงมากก็ไหม้เนาะนะคะเนี่ยค่ะ ก็ชุบแป้งนะคะแล้วก็ลงทอดทีละชิ้น พอล่าทอดทีละครึ่งนะเพื่อนเพราะหม้อเล็ก <laughs> ซึ่งเมนูนี้พอล่าทำบ่อยนะเพื่อนนะคะเพราะนะคะคุณพ่อบ้านเขาชอบอะค่ะพอล่าก็ชอบเหมือนกันมันอร่อยกับเพื่อนปลาก็สดนะคะ ปลาจากทะเลนะคะ ซึ่งปลาตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง เพื่อนตอนนี้ปลาก็สุกเหลืองนะคะพอล่าก็ตักออกนะคะ ใส่กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันนะคะเพื่อน ซับน้ำมันให้แห้งค่ะนะคะ เพราะยังไงไม่อมน้ำมันอยู่แล้วนะคะทอดด้วยน้ำมันมะกอกจะไม่อมน้ำมันนะเพื่อนนะคะ นี่ค่ะรอบแรกนะคะ รอบสองค่ะ แป้งชนิดนี้ดีมากเลยเพื่อนไปทอดแล้วฟู ฟูนุ่มกรอบมากเลยนะคะ ปลาทอดรอบที่สองก็สุกเรียบร้อยเลยนะเพื่อน สีสันนะตักออกมาน่าทานมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยนะคะ เอาเศษ แป้งออกให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปปลาก็จะทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ มันฝรั่งนะคะ ทอดเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายทอดก็เสร็จสมบูรณ์ไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนเมนู fish and chips ของพอล่าเนาะปลาชุบแป้งทอด มันฝรั่งทอดนะ กินกับน้ำจิ้มไก่และน้ำจิ้มซอสมะเขือเทศนะคะ มีผักสลัดจากสวนข้างเคียงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเมนูง่ายๆสไตล์พอล่าวันนี้ก็จัดจานเสิร์ฟ นะ หน้าตาน่าทานสีสันสวยงามมากนะคะ วันนี้พอล่าก็ไม่ได้ทานโชว์นะคะ เพื่อนแค่ทำโชว์นะคะ เดี๋ยวก็เป็น snack กินเล่นๆนะนะคะ ตรงนี้น่าทานมากเดี๋ยวขอไปทานกับคุณพ่อบ้านก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ